มาบอกดวงชาววันอาทิตย์ค่ะ สัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Temperance นี่คือไพ่ชุดหลักหมายเลขที่สิบสี่ค่ะ ความหมายแบบทั่วไป จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การผสมผสานให้ไปในทิศทางเดียวกัน และยังหมายถึงการเคลื่อนที่ โยกย้าย ย้ายที่อยู่ ที่ทำงาน เป็นช่วงเดินทางบ่อยๆ อยู่ไม่ติดที่ ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพชาววันอาทิตย์ ตลอดสัปดาห์นี้ โดยภาพรวมนะคะ บางคนจะมีอาการไม่สบายเกิดจากการเดินทางค่ะ ย้ายที่เปลี่ยนที่อาจจะ มีอากาศเปลี่ยน บางคนก็จะมีอาการภูมิแพ้ แพ้อากาศอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็จะมีโรคเกี่ยวกับเท้า การทรงตัวเหน็บชา ในสัปดาห์นี้ ก็จะมีอาการนิดๆหน่อยๆ ไม่หนักหนาถึงขั้นป่วยหนักนะคะ ส่วนการงานชาววันอาทิตย์โดยภาพรวม หน้าไพ่บอกถึงช่วงการเปลี่ยนแปลง โยกย้าย เปลี่ยนโครงการ มีการปรับปรุง แล้วเกิดสิ่งดีๆในงานนะคะ งานเด่นจะเป็นธุรกิจนำเข้าส่งออกมัคคุเทศก์ เซลล์ งานขนส่ง งานขาย งานที่เคลื่อนที่ค่ะ แอร์สจวตนักบิน พนักงานขับรถ หรืองานออนไลน์ค่ะ งานที่ไม่นิ่ง ที่มีการไปมาตลอดอย่างนี้นะคะ จะเป็นงานเด่นของชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็งานด้านการสื่อสารอย่างนี้ค่ะ นักข่าว นักเขียน นักขาย ส่วนการเงินชาววันอาทิตย์ภาพรวม การเงินดีค่ะ มีการหมุน เงินโยกย้าย ถ่ายเท เปลี่ยนเงินสดไปเป็นสินทรัพย์ก้อนใหญ่อย่างนี้นะคะ เป็นบ้าน เป็นที่ดิน เป็นทองคำ หรือมีการ เปลี่ยนแปลงทรัพย์สินแปรสภาพ ให้คล่องขึ้น แล้วก็ สะดวกสบาย แล้วก็เป็นไปด้วยดีไม่ติดขัด หรือบางคนก็อาจจะหมุนเงิน ใช้เงิน ไม่มีติดขัดอย่างนี้นะคะ เป็นการคล่อง หรือการปรับ แก้ไข แล้วการเงินดีขึ้นสะดวกกว่าเดิม ส่วนความรักชาววันอาทิตย์ คนโสดคนไม้เป็นช่วงปรับปรุงความสัมพันธ์ค่ะ คือบางทีก็การมาเจอกันของคนสองคนอย่างนี้ค่ะ ว่าทัศนคติไปด้วยกันได้ไหม มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ ถ้าไปด้วยกันได้ถึงจะตัดสินใจแต่งงานหรือเป็นคู่รักกันทำนองนี้นะคะ ส่วนคนครองเรือนเป็น เป็นช่วงที่ต้องไม่เอาแต่ใจค่ะ มีการปรึกษาพูดคุยกันให้ชัดเจนในทุกเรื่อง หรือใจเขาใจเรา หรือทุกอย่างต้องพูดคุยกัน บ่อยๆ มีหรือว่าเห็นดีไปด้วยกันค่อยตัดสินใจทำ ไม่ดื้อเอาแต่ใจตนเองอย่างนี้นะคะ มันหมายถึงการปรับตัว การปลองดอง การหันหน้าพูดคุยกัน เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีในชีวิตคู่หรือภายในครอบครัวค่ะ แม่หมอก็จะมาบอกดวงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคนยังติดตามแม่หมออยู่นะคะ ขอให้กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย แม่หมอก็จะได้มาทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้เราเฝ้าระวัง ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ